ป้ายผ้าแพรนะคะ อันนี้เนี่ยตรงกลางเราจะจับห่วงสองห่วงเนี่ย มา อยู่ชนกันช่วงตรงกลางตรงนี้แล้วก็ทำให้ผ้าเขาทบทับกันนิดนึงแบบนี้นะคะ ส่วนข้างซ้ายและข้างขวาข้างนี้ข้างซ้ายนะคะ เชือกที่มัดกันกับห่วงอันนี้ก็คือว่าสมมุติว่าจุดตรงเนี้ยเป็นจุดที่เราจะไปมัดตะขอตะปูอะไรตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือจุดมัด เดี๋ยวเรามาดูจุดมัดตรงนี้ อันนี้ค่ะ สมมุติว่าเรามีตะขอเป็นจุดมัด อันนี้เรามาดูด้านขวานะคะด้านอีกด้านหนึ่งก็คือเป็นจุดมัดแบบนี้ ซึ่งหาทำจุดมัดไว้ตะปูตะขอห่วงอะไรก็ได้ค่ะ จริงๆดูจากไซส์ความยาวนะคะ เนี่ยตรงนี้ทิ้งความยาวไว้กว่าจะไปถึงที่มัดจริงๆเราทำจุดมัดไว้ตรงนี้ก็ได้ ไม่ต้องยาวขนาดนี้ก็ได้ แล้วแต่สถานที่นะคะ แต่ถ้าสถานที่เนี่ยจุดมัดเลยออกไปเราก็เอาเชือกไปมัด แล้วเราก็พยายามดึงให้ตึง อันนี้คือเชือกเส้นมัด ส่วนอันนี้คือเชือกที่ลอดห่วงนะคะ ดูเชือกที่ลอดห่วงอันนี้คือเชือกเส้นดึงนะคะ เพื่อให้ผ้าเปิดเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวน้องเขาจะดึงจากฝั่งนั้น เอา1 2 3ดึงได้เลย ช้าเร็วอยู่ที่เราดึงนะคะ แล้วแต่คนดึงปุ๊บเนี่ยเมื่อเราดึงเสร็จนะคะ อันนี้สมมติว่านี่คือการซ้อมเราจะมาปิดจากฝั่งตรงข้ามคือฝั่งนี้ ลูดข้างหนึ่งแล้วผ้าเขาก็จะมาปิดกันสองด้านเลยแบบนี้ จะซ้อมกี่รอบก็ได้นะคะ อันนี้คือป้ายผ้าแพรแล้วก็อันนี้มีระบายทองนะคะ ระบายทองเราจะติดทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมผ้าแพรสำเร็จรูปหรือผ้าแพรเปิดป้ายต่างๆนึกถึงเราจ้า